จระเข้ที่โชว์นี่มีกี่ตัวครับพี่เนี่ย
เจ็ดตัวครับทั้งหมดเจ็ดตัวเพศผู้ทั้งหมด
อ่ะอ่ะอันนี้ชื่อน้อยหน่ากับทุเรียนใช่ไหมครับ
นี่อันนี้อันนี้ทุเรียนครับนี่ทุเรียน
ที่ปากแบบคล้ายๆเนี่ยใช่ไหม
ทุเรียนนี่น้ำหวาน
ครับ
นี่น้ำหวาน
ตัวนี้ใช่ไหมครับที่ชื่อโคล่านะฮะ
ป่าป่าครับ ป่าขอขอไอ้ไอ้ที่ป่าถ่ายเมื่อวานเลยครับ ดูตามนี้นั่นไม่มีปัญหาแล้ว อย่างจระเข้หวาดเสียวเนี่ยเราก็จะเล่นฉากที่แบบตื่นเต้น โดยฉากแรกเนี่ยคือเล่นกับคุณฟักทองก่อนมีชื่อครับจระเข้ของเราเนี่ยมีชื่อทุกตัว ครับมีประวัติทุกตัวนะครับเก็บข้อมูลไว้แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นอย่างเมื่อวานเนี่ย เกิดเหตุการณ์ต้องเรียกได้ว่ามันเป็นอุบัติเหตุแต่เมื่อวานเหตุการณ์นี้ก็เวลาประมาณสัก สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีและตัวเนี้ยก็คือเจ้าโคล่าเมื่อวานเนี้ยก็คือเขาเกย ขึ้นมาบนฝั่ง เกิดขึ้นมาบนฝั่งก็มีการหยอกล้อกันเป็นปกติธรรมดานี่ประสานงานกัน ต่างคนต่างประสานแรงบวก เขาก็มัดมัดเสร็จเขาดึงออกจังหวะนั้นพอดีต่างคนต่างดึงไง ต่างดึงนะครับต่างคนต่างดึง
แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นบ่อยไหมครับในการแสดง
ไม่ครับไม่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 บ่อยพูดได้เลยว่านานๆอาจจะมีอุบัติเหตุนะเนาะแต่ถามว่าเกิดจากความประมาทไหม ก็ปกติเราแสดงกันทุกวัน นะครับแต่ตรงนี้ตรงนั้นมันเป็นอุบัติเหตุจริงๆนะครับอาชีพนี้แสดงแบบนี้มันก็ ผิดพลาดกันได้
แล้วตอนนี้นักแสดงไปรักษาตัวอยู่ที่ไหนครับ
นะครับ กลับบ้านรักษาตัวอยู่ที่บ้านแล้วก็คุณหมอนัดเนี่ยต้องมาล้างแผลทุกวันนะครับมันเป็นบาดแผลฉีกขาดแต่ไม่ถึงกระดูก ไม่มีการแบบมือขาดมืออะไรไม่มีนะครับไม่มีนะครับเดี๋ยวจะเข้าใจว่าโอ้โดนจระเข้กัดแล้วมันจะต้อง แบบ เนื้อกระจายอะไรอะไรอย่างเงี้ยคนแบบที่เขาคิดไปต่างๆนานาแต่จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเป็นอุบัติเหตุณตอนนี้ก็ต้องหยุด
เปิดให้ดูเฉยๆหรือไม่มีการแสดง
เปิดชมครับเปิดชมเปิดชมให้นักท่องเที่ยวนี้เข้ามาดูได้ครับสถานที่ท่องเที่ยว
แต่ไม่มีการโชว์ใช่ไหมครับตอนนี้
แต่มันก็ไม่ไม่มีครับไม่มีการโชว์ตอนนี้หยุดการโชว์ไปก่อน
ตอนนี้หยุดการโชว์ไปก่อนใช่ไหมครับ
นะครับก็เพื่อให้นักแสดงเรารักษาตัวก่อน ให้หายแต่ช่วงนี้ก็ดูอาจจะไม่เรียบร้อยหน่อยเพราะว่าอยู่ในช่วงในการปรับปรุง นะครับช่วงในการปรับปรุง ให้วิสัยทัศน์พัฒนียภาพของเราให้ดูให้มันสดสวยงดงามขึ้นมาอีกผู้บริหารก็เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีอะไรดีๆครับที่บึงบอระเพ็ดเรานะครับในแนวโน้มข้างหน้านี้
แล้วอยากจะฝากบอกอะไรนักท่องเที่ยวที่เห็นเหตุการณ์เมื่อวานไหมครับ
ช่วงนี้ ครับ ก็อยากจะฝากนักท่องเที่ยวที่เห็นเหตุการณ์เมื่อวานนี้ก็คือมันเป็นอุบัติเหตุนะครับมันมันไม่มีใครที่อยากจะให้เกิดขึ้น นะครับนักแสดงไม่ว่าจะเป็นนักนักกีฬานักขับรถอุบัติเหตุมันย่อมเกิดขึ้นได้เสมอ นะครับแต่ถ้าเราไม่ประมาท นะครับก็คือเราต้องระวังตัวเราด้วย เราระวังอย่างขับรถเราระวังเขาก็ต้องระวังต่างคนต่างระวังแต่แสดงทุกครั้งก็ต้องกราบไหว้ครูบาอาจารย์ เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของเรา นะครับเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราเนี่ย แล้วก็ฝากนักท่องเที่ยวด้วยไม่ไม่ไม่มีอะไรครับคุณหมอเราก็ รักษาตัวแล้วนะครับก็ไม่ถึงกระดูกไม่ถึงกระดูกเพียงแต่เส้นเอ็นอาจจะแบบ มันฉีกขาดนิดหน่อยนะครับฉีกขาดนิดหน่อยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุณนักท่องเที่ยวแล้วก็ที่เป็นห่วง นะครับเป็นห่วงนักแสดงของเรานะครับยังยังมีการก็คือ ระบบนิเวศเนี่ยคือท่องเที่ยวได้นะครับในบึงเราเราไม่ได้ปิดเลยนะครับมาสามารถเดินตาม เดินตามอาคารนะครับเดินตามอาคารดูชมเราก็มีจระเข้ อย่างเมื่อวานเนี่ยเขาชื่อเจ้าโคล่า นะครับเจ้าโคล่าแต่มีนิสัยที่ดุดุหน่อย นะครับก็เป็นขั้นตอนไปในการแสดงนะครับก็ฝากนักท่องเที่ยวด้วยเชิญชมได้เข้ามาเที่ยวได้ นะครับแหล่งท่องเที่ยวเราเปิดนะครับเราเปิด นะครับเปิดให้ชมกันนะครับเปิดให้ชมกันเลย